วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม คลิปวิดีโอนี้จนจบรายการครับขอบคุณแหล่งข้อมูลต่างๆขอบคุณแหล่งรูปภาพต่างๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราวันนี้ สวัสดีครับ